เอ๊ะเดี๋ยว ผมยิงเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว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 โดนยิงโดนยิงโดนยิง
เอาไปต่อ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 ไป
ปืนเลย
โดนยิงครับโดนยิง
ปืน
ไกลแล้วนะ
ปืนไม่เก็บก่อนยิงถึง อ่ะเป็นที
ปืนจีนมันยิงไกลอ่ะ
เป็นทีซิเล็กกับไมมิเลียน
มีเซเล็ก ชิลรัด
ก็
ลดคูลดาวน์
เดี๋ยวจะให้ทีซิเล็กชาร์จก่อนนะ
อ่าครับ
พร้อม หนึ่งสองสาม
เข้าเข้า
skill ต่อได้ไหมครับ
ทีซิเล็กมี skill เดียว
แตกไปหนึ่งเกือบสอง
โอ้
ก็คือคูลดาวน์ลด
เอ๊ะแล้ว ไอ้ที่มันแก้มันปรับอะไรอ่ะไอ้ตัวนี้ มันจะชาร์จต่อใกล้ๆได้ใช่ไหม ที่ว่าอ่าน
ก็นั่นน่ะเดี๋ยวผมก็ยังไม่เห็นมันเท่าไหร่
5วิ ไม่เห็นชาร์จเลย
อ่าถ้างั้นลองชาร์จไปใกล้ๆแต่ว่าไม่ถึงได้ไหม ชาร์จแบบชาร์จไม่โดนอ่ะชาร์จไปข้างๆกองอ่ะ
มันก็ต้องกด V เลยอะดิใช่ไหม
อ่าใช่เพื่อมันชาร์จเข้าใส่
ชาร์จไปแบบข้างๆเนี่ยนะ
อ่าใช่ชาร์จแบบเฉียดๆอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ชาร์จ ชาร์จเฉียดแล้วกด V นะ
อ่า
ครับครับ
เออเออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชาร์จแล้วปล่อยชาร์จเนี่ยชาร์จอยู่ประมาณเนี้ยเอาแค่เนี้ย ชาร์จแค่ตรงเนี้ยแล้วปล่อยเลย
เออชาร์จไปตรง
ข้าง ข้างๆข้างๆนะ
อ่าเอาด้านข้างครับ
อ่ะครับ
โอเคหนึ่งสองสาม
เออ อ๋อนี่ไงมันชาร์จต่อ
นี่ไง นี่ไงชาร์จใส่อีก
อืม
หยุดหยุดหยุดเรียกกลับเรียกกลับเรียกกลับ
อืมมันชาร์จสองทีเลยนะ
แล้วกัน
มันเข้าอยู่นะ
มันชาร์จสองทีเลยนะ
โอ้ คือชาร์จไม่ตรงใช่ไหมชาร์จไม่ตรงชาร์จเข้าข้าง
ใช่
ก็คือพูดเอาง่ายๆคือ
คือผมเดาว่าอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดชาร์จไปแล้วแล้วมันมีตัวแบบทะลุไปเงี้ยวืดไปอ่ะ
อืม
มันก็จะชาร์จกลับมา
ตอนเราจะชาร์จต่อ
เพราะงั้นตัวนี้จริงๆคือควรจะชาร์จในระยะแบบไม่เผื่อ หรือเผื่อแค่นิดเดียว
นิดเดียว
อืม
ผมว่าเผื่อนิดเดียวดีกว่า
แล้วก็
เผื่อ
เพราะว่า
มันเพิ่ม
นิดเดียวพอ
damage อีก10%ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่แล้ว
อืม ผมว่านะ
แรงอยู่นะ
น่ากลัวนะแรงนะ
มิลเลียนยังแตกเลย
แรงกว่าชาร์จแรงกว่าชาร์จตรงๆอ่ะเราลองสวนกันลองสวนกัน
สวนไหม เอาสวนนะ อ่ะโอเค
พร้อม ชาร์จส่วนนะ
สามชาร์จสวนครับสามสองหนึ่ง โอ้เรียบร้อยทีเดียว 15ตัวเลย
โอ้โห เออ
โอ้
โอ้โหดูดินะ
เอ้ยเนี่ย
เห็นไหมก็แรงอยู่ดี
มันจะชาร์จต่อนะเมื่อกี้
เอา
เห็นมันขึ้น
เอ้าเดี๋ยวเป็นลมเหรอ
<laughs>
ฮะ มันเป็นลมเหรอ
โอ้โหถ้าชาร์จ
มันเป็นไรเหรอ
มันเลือดออกได้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยถ้าชาร์จถ้าชาร์จชนกันเนาะโอ้โหไม่ไหวสู้ไม่ได้สู้ไมเมเลียนไม่ได้
เฮ้ย
อืม
แต่ก็เป็นตัวเลือกที่น่าเล่นอยู่นะ
ก็
อืม
เอา ที่เหลือ
ผมเอาตัว
ประมาณกี่ตัว
25เพิ่งตายไปสาม
ไปสาม
ก็ช้าสามรอบตายสามตัว
มารับปืนดีกว่า มารับปืนดีกว่า
อ่ะ unit ต่อไปครับ
เออน้าทอมผมขอตัวนี้หน่อย
ตัวไหน
ทีเซิร์กนั่นแหละมานี่ก่อน
อ่ะ
อ่ะ เออขอยืนเฉยๆก่อนนะ
ได้ได้ได้
ผมจะดูดีว่ามันทิ่มเข้าไหม
ไม่เดี๋ยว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 
เอ๊ะ โอ
อันนี้มัน้จิ้มเองละ ชาร์จใส่ชาร์จใส่
ไม่ผมตั้งไว้เอาชาร์จใส่ก็ได้อ่ะ
อ่ะ ถ้าเออถ้า
ผมจะดูว่ามันถึงตัวไหม
อ่ะผมชาร์จนะ
ครับครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงตั้งให้ตรงนะ
เดี๋ยวนะงั้นเอาอันนี้ เพราะส่วนใหญ่เจอคนเล่นจะใช้อันนี้ ฟอร์มสาม
อ่ะชาร์จแล้วผมปล่อยเลยนะ
เกมเกมเกมเดี๋ยวก็โดนทิ่มมันอ่ะ
ไม่โดนไม่โดน
ออกมาออกมามันขยับอยู่
ออกออกมาแล้วออกมาแล้ว
จะเอาตรงๆหรือจะเอาเฉียง
เอาโอเค เอาตรงๆมาเลยครับ
ตรงๆไปเลย
ผมจะดูว่ามันทะลุเข้ามาไหม โอเคติดบล็อกหมด ทะลุทะลุ
แต่ ว่าพอติดบล็อกเสร็จมันก็โดนทิ่มตายหมดเลยนะนั่นน่ะ
อืม
ถ้ามันเต็มเต็มอ่ะ ถ้ามันเต็มเต็มอ่ะ <laughs> มันโดนมันโดนตบไป15ตัวแล้ว
อ่ะ
16ตัวแล้ว
อ่ะ test ตัวต่อไป
เออเกมเอาอะไรดี
อะไรตัวดี
เดี๋ยว ของน้าทองมีตัวไหนอีกเทียนสงใช่ไหม
เหลือเทียนสงกับ dagger ปะ ผมดูก่อน
อ่างั้นเอาเทียนสงมา เอ็มไปห่างๆหน่อยก็ได้ปืนนะผมมาเสียวเสียว
ปืนก็อยู่ไกลแล้วนะ
อืมมันถึงนั่นน่ะ
มันมองไม่เห็นตามมาถั่วพวกนี้
เออ
อ่ะอีกหน่อย เอาไปนะ
เอาเทียนสงลอง skill เต็มที่
เดี๋ยวนะเข้าไปนิดนึง
skill สองเหรอ
หลักๆที่อันนี้เปลี่ยนที่ปรับก็คือ
คือต้อง คือ skill สองมันเป็น auto นะ
skill สอง
skill สองมันบล็อกเคน arrow
มันเป็น
อ้าวมันยังไม่เปลี่ยนเป็นวอลเล่เหรอ
มันเป็นยิง auto อ่ะ ไม่เปลี่ยนครับมันแค่กดยิงเฉยๆเหมือนเสริม damage
อ่า
เป็นยังไงวะ
มันเหมือนกด buff 7 วิอ่ะ
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
อ๋อก็คือ อ่ะลองดู
ได้ buff 7 วิ
ก็คือเป็น buff เจาะก่อ7วิอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้ว
เข้าเว้ย
ยังไม่ได้กด skill นะยิงธรรมดานะ
อืม
เนี่ย กด skill 2
ยิงเข้าอยู่มิลเลียนเนี่ย
มาโอ้โห
โอ้มาเป็นชุดเลยนะมันนะ มาเป็นชุดมาเป็นชุด
อันนี้ดูอันนี้น่าแรงกว่าไหม
อืม
แรงกว่าเลย skill 2
โอ้โห 2,000เลยเหรอ
หมด หมดยังนะหมดแล้ว
โอเค ยิงรัวขึ้นแล้วก็เจาะเกาะ แล้วก็ความแรง
skill 2นี้ Arrow Rain นะ
เข้าเหรอ
ใช่ใช่
อ่าอ่าอ่าลองสองดูก็ได้
ยังไม่ได้ เดี๋ยว ลองไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้นะ2
อ๋อ
เดี๋ยวจะลอง3
มี skill สามด้วยเหรอ
มีดิ
ใส่รูนมาเหรอ
skill 3ที่ Broken Arrow ไง
อ๋อ
อ๋อนะใส่รูนมาเหรอ
มี rune มี rune มี rune มี rune
รูนรูนแอโร่อะนะ
เดี๋ยวผมใส่ลอง skill 3นะ
อ่าครับครับ
skill สาม
ยิงไม่ถึงยิงไม่ถึง
โบะมาแล้ว
ฮะไม่ถึงเหรอ
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ถึงนะ
ยิงแล้ว
ถึง
โอ้โห2,000เออรัวอยู่ แต่ความแม่นแปลก
มันเหมือนจะกลุ่มก็ไม่กลุ่มอะ
ๆอืมมันไม่กลุ่มอ่ะ
5 4 3กด skill แล้ว กด skill แล้ว5วิ
อืม
5วิแล้วยิง
คือมันยิงรัวนะแต่ว่ามันดูมันกระจายกระจายไงไม่รู้อ่ะ ความแรงก็ใช้ได้อยู่ โอเคมี test อะไรอีกไหมครับ
ปืนนะปืน
ปืนเอาปืนมา เออผมขอดูปืนด้วย จะแตกไหมเนี่ย
อ่ะเข้ามาแล้ว skill สองเลยนะ
กดสองเลยก็ได้มันถึงอยู่ถึงอยู่
เมื่อกี้เนี่ยถ้าเป็น skill 3บอสคิน arrow นะถ้ากดใช้ต้องรออีก5วิถึงจะยิง
โอเคอันนี้ skill สองนะ
นี่ว่าวัลเล่เหรอ
อันนี้วอลเล่
อืม
อือหือ
อืม
บล็อกทั้งนั้นเลย
เข้าไหม
คือเข้าอยู่แต่น้อยน้อย ธนูเทียนสงดีกว่า โอเคเบรกเบรกเบรกพอก่อนพอก่อน
เอ้ยเดี๋ยว
คือมันยิงสามชุดแต่ว่าช่องไฟของมันน่ะน้อยมาก
นำ อยู่ เร็วขึ้น
แล้วก็ยิงแบบถี่ขึ้นด้วยคือสามชุดแรกอะถี่
อ่า
โอ้นานขึ้นเยอะเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกก่อนจะแตกแล้ว
เบรกแล้วเบรกแล้วเบรกแล้ว
คือยิงแถวหนึ่งปั๊บสองหนึ่งสองสามมาเลยอะแล้วก็มีช่องนิดนึง ทุกทีคือแม่งช่องเท่ากันหมดเลย แล้วก็เกาะกลุ่ม
อืม
กระสุนเกาะกลุ่มมาก
นี่โดนตรงกลางกระจุยเลยเนี่ย เออน้าทอมเหลือตัวอะไรอีกครับ
dagger dagger
มา dagger มา dagger ลองทดสอบ skill ก่อนเลยครับ skill หนึ่งกับ skill สองแยกกันไหม เพราะที่เหลือมันเป็น แล้วก็
skill หนึ่งชาร์จ skill สอง rally to me ตามแม่ทัพ
อืม แยกกันไหมแยกมาแยกมา
ตามแม่ทัพมันไม่เกี่ยวกันนะมันแยกกันนะ
คือตอนแรกอ่ะมันไม่แยกนะถ้าชาร์จคือไปทั้งสอง skill เลยมันจะ cooldown พร้อมกัน
ผมอยากจะบอกไอ้ปืนจีนอะ พอกด skill สองอะพอมันจบ
อืม
wave แล้วอะ skill มัน cooldown เสร็จพอดี
เหรอ
ใช่กดยิงต่อได้เลย
เลือกก่อนแล้วกัน
โกงชิป
อ่ะเดี๋ยว test กันแล้วกัน
อ่าครับครับ
ชาร์จกันนะ
ชาร์จที่อื่นก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาชาร์จตรงนี้ทีหลัง ผมจะดูว่ามันทะลุไหมแค่นั้นเอง แต่ชาร์จจะดูหลักๆคือจะดูเรื่อง skill มันอ่ะมันแยกกันไหม cooldown อ่ะ เพราะถ้าเป็นก่อนหน้านี้คือ
มันรวมกัน
skill หนึ่งกับสองมันรวมกันอยู่ กดอันใดอันหนึ่งคือมันจะนับสองอันเลย แล้วนี่อะไรเนี่ยเดี๋ยวตรง
อ่ะผม
หัว
ชาร์จก่อนแล้วกัน
ครับ แยกกันไหม
เพราะมันก็ไม่น่าเกี่ยวกันนะ
ไม่ไม่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งกับสองมันแยก cooldown กันไหมครับคือตอนนี้กดชาร์จไปแล้วสองมัน cooldown ไปด้วยปะ
cooldown คือหนึ่งอ่ะพอชาร์จเสร็จมันก็เริ่ม cooldown แล้วก็กด skill สองมันก็ cooldown cooldown ของใครของมัน
ก็คือแยกแล้วใช่ไหม
แยกแยก
โอเคโอเคถ้าแยกแล้วโอเคละ เพราะเมื่อก่อนนี้กดหนึ่งก็คือสองมันก็ไปด้วยเลย หรือกดสองหนึ่งมันก็ไปด้วยก็คือใช้ไม่ได้
โอ้ มันก็ไม่ไหวนะอย่างนี้
ใช่คือก่อนปรับมันเป็นอย่างนั้นเลย
อันนี้มันแยกกันเอออย่างเห็นเห็นเห็น
เออถ้าแยกกันแล้วก็โอเคละ
เห็นได้ชัด
เออเกมมีตัวอะไรอีกนะ
เนี่ยเดี๋ยวตรงเนี่ยแหละ
อีกตัวหนึ่งเหรอแล้วอีกตัว
อีกตัวหนึ่งก็มีเลียนไง
มินเลียน โอ้จริงๆผมน่าเอามาว่ะอ๋อผมรู้แล้วว่าผมจะเอาเหลียวตรงมาทำอะไร
เอาทำอะไร
เออน้าทอมเดี๋ยวชาร์จใส่เวนิสให้หน่อยครับว่า
เอาไหมทะลุไหมได้ได้
ทะลุไหม ครับชาร์จห่างหน่อยนะ จะเอามิเลียนมาตบเวนิสนี่แหละไอ้ยตบไอ้เหลียวตรงเนี่ยดูดิ
เออ
35%มันจะตายไหม
ไม่ไม่ไม่ถ้ามันอยู่ในฟอร์มอ่ะถ้าโล่ไม่แตกอ่ะแต่ถ้ามันเกินอ่ะแตก
ก็ตอนนี้ test กับนัดคือแตกประมาณ14-15ตัว
เอ่อ ต้องดูก่อนว่าถ้า
คือตอนนี้อยากรู้ว่ามันจะแตกไหม
อืม เอาง่ายๆนะไอผมว่าไอ rune ใหม่อ่ะเกี่ยวข้องกับไอตัวไอฟอร์มนี้มากเลยนะ
อืม
เพราะว่ามันจะได้ buff ตลอดเนี่ยผล buff มันอะ
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวลอง test dagger ก่อนเอาชาร์จใส่เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง7
เอาเลยครับ
วิ7 วิ6 วิ
แล้วก็เดี๋ยว minion ของเกมเหลือ ตรงแล้วก็ minion ใช่ไหม
อ่ะพร้อม
แล้วไอ้แกเอา minion มาทำไมโอเคชาร์จได้เลยครับ ทะลุนะ
โอ้โห
ทะลุ ถ้าเป็นม้าทองทะลุแน่นอน
ไปไหน ไปไหนหมดแล้ววะนะทอม
ฮะ ไปตายดิ
แดงจืดไปหมดแล้ว
ไม่ถ้าเป็นม้าทองทะลุแน่นอนแล้วก็ของผมแตกไปหนึ่งสองตัว ถ้าเป็นเมื่อก่อนคือถ้าตั้งฟอร์มเนี้ยม้าตัวไหนก็
อืม
เข้าไม่ได้อะ เดินไม่ลดด้วย อาจจะลดนิดนึงแต่อันนี้คือตายเลยแต่ว่า เนื้อน่าเกลียด โอเคเดี๋ยวผม test ไมมิลเลียนแล้วก็ ธนูฟ้า มาตั้งฟอร์มมา ผมจะดูความเร็ว ตั้ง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 
เกม unit ฟรีอ่ะไปแล้ว unit ฟรีไปแล้ว
โอเคมา ครั้งนู้นตาย14ดูรอบนี้ดิ สามสองหนึ่ง
อื้อมันตบแล้วมันกระเด็นอ่ะมันเสีย
กี่ตัว
เออเออ
กี่ตัวกี่ตัว
เจ็ดตัวเอ้ย ห้าเจ็ดตัวครับ
เจ็ดตัวเหรอโอ้โหหายไปครึ่งนึงเลยเหรอ
ทำไมโล่ตกแล้วมันกระเด็นออกมาข้างหน้าล่ะ
ก็เนี่ยก็ไมบิเลียนมันตบแล้วมันกระเด็น ตัวตบ ก็คือไอ้ตัวเนี้ยถ้ามันอยู่ในฟอร์มอ่ะมันได้ buff มันได้ buff ป้องกันไงแต่ถ้ามันไม่อยู่ในฟอร์มแล้วมัน
เออ
อืม
ก็หลุด
อ่ะเร็วเวลาจะหมด
อ่ะ โอ้โหมันก็เท่าเดิมนะ เท่าเดิมไหม
ไม่เข้าครับ
ไม่ผมว่ามันความเร็วมันก็เท่าเดิมอ่ะ แต่เหมือนยิงก่อกลุ่มขึ้นเยอะเลย
ของปักเกอร์อะไรตัวนั้นธนูอะ
หึ ลอง
ธนูอะไร
ธนูม่วง
โบครับลองโบ
ลองโบอะ
ครับ งั้นขออันนี้ดูหน่อยดิ
อืม
เกียว
เอ๊ะผมสงสัยถ้าหันหลังมันจะรับไหม
หึ
ถ้าหันหลังตั้งโลกนี้มันจะรับไหม เออเข้าเข้าอ่ะ
ไม่รับ เต็มดอกเลย
เต็มเนื้อเลย
ไม่เหมือนในนั่นอ่ะไอ หน้าไม้ทอง ถ้าเป็นตัวหน้าไม้ทองหันหลังไม่โดน
โอเคจบการ test
เออ